เทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัครคีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุก พลังประเทศ เก่งมากค่ะ อ้าว เพลงหนึ่ง ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน แปรงทุกวันฟันจะช่วยดี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสี แปรงขึ้นแปรงลงเข้าสีวันละสองที แปรงฟันแปรงฟัน วันละสองที แปรงฟันแปรงฟัน อาบน้ำอาบน้ำแล้วสบายตัว สบายหัวหนูมันสระผม ตัดเล็บที่มันแหลมคม ง่วงนอนเหรอคะ นอนตรงหัวค่ำหน่อยแหละ ตัดเล็บที่มันแหลมคม ปากหอมหน้าชม ก็เพราะหนูแปรงฟัน ปากหอมหน้าชม ก็เพราะหนูแปรงฟัน บ๊ายบาย